Okay, let's go.
ครับผม
อ่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมบิลลี่ภัทรชนนท์
วันนี้มาร่วมงานนะคะกับเซ็นทรัลชิดลมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ ครับ โอ้รู้สึกอบอุ่นครับผมมาวันนี้คือวันนี้คนเยอะมากแล้วก็มาเซ็นทรัลชิดลมทุกครั้งเขาจะมีความแบบ Family Joyful with your friend with family ผมรู้สึกว่า เป็นพื้นที่ที่มีความสุขมากๆสำหรับเซ็นทรัลชิดลมครับเพราะว่าในทุกๆเทศกาล festive ต่างๆเนี่ยก็เราก็ต้องนึกถึงเซ็นทรัล แน่นอนอยู่แล้ว แล้ววันนี้เซ็นทรัลชิดลมสาขานี้นะครับก็จัดกิจกรรมมากมายกับทุกๆแบรนด์ใครสนใจอยากพาเพื่อนมาอยากพาครอบครัวมาในช่วง festive แบบนี้ผมรับรองว่าเซ็นทรัลชิดลมทำให้ทุกคนอบอุ่นและมีความสุขแน่นอนครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเหมือนแบบเป็นช่วงเทศกาลด้วยเนาะที่แบบว่าเล็งแบบ
ใช่ครับใช่ ครับ
ของขวัญกันช่วงนี้วันแบบคริสต์มาสปีใหม่ไหม
ใช่ ใช่ครับก็ปีนี้นะคือ week ที่แล้วพวกเราผมกับน้องเบฟเพิ่งมาเดินเซ็นทรัลชิดลมกันมาช้อปปิ้งอะไรต่างๆมาทานข้าวด้วยกันก็รู้สึกว่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่า เป็น private และอบอุ่นมากๆที่ได้มาก็เตรียมของขวัญไว้เหมือนกันครับเตรียมของขวัญไว้เหมือนกัน
อ่าอันนี้ก็เตรียมไว้ให้
ครับเตรียมไว้ให้ไม่บอกครับรอดูครับ
เตรียมแล้วเรียบร้อยแล้วรอถึงวัน
<laughs> ก็ ดูอยู่ครับเพราะว่าคริสต์มาสยังมีเวลาอยู่เราต้องนึกอยู่ว่าเราจะ เซอร์ไพรส์อะไรเขายังไงดีแต่ที่สำคัญก็เล็งๆที่เซ็นทรัลชิดลมนี่แหละครับผม
อยากคือเตรียมเซอร์ไพรส์เลยครั้งนี้เซอร์ไพรส์แน่นอน
ครับ ก็คือเซอร์ไพรส์ทุกครั้งครับแต่ว่าไม่เคย เอ่อ ไม่เคยเซอร์ไพรส์สำเร็จสักที
เพราะเขารู้ทัน
เขาไม่รู้สิ
จริงอะเขาแบบ
จริงเขาไม่รู้อย่างปีก่อนๆเนี้ย
อะไรหรออะไรเงี้ยเหรอ เขาเอ็นดู
ผมก็แบบว่าแกล้งเอาของไปวางให้เขาแล้วเสร็จปุ๊บก็แกล้งไปบอกเอ้ย เบฟฝากเก็บของชิ้นนี้ให้ฉันหน่อยนะและในกล่องอ่ะเราก็เขียน
อ่า สั่งสร้าง story แล้ว
ชื่ออะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเขาก็เก็บไว้ให้จริงๆเราก็ เมื่อไหร่จะแบบเอ้ยขอบคุณนะแกที่ซื้อของขวัญมาให้ไม่รู้จนมาเจออีกวันหนึ่งอ่ะฉันเอาของมาคืน
โอ้หมดกัน
ก็เลยบอกฉันซื้อของขวัญอันนี้ให้แกในเทศกาลอ้าวเหรอซื้อฉันอุ้ยดีใจมากไม่ทันละ
สงสัยปีนี้ต้องให้เลยบอกออกประกาศเลย
อย่างเบฟเนี่ยคือต้องให้ต่อหน้าต้องให้ต่อหน้าแล้วก็พูดว่าให้เลยก็คือนางถึงจะรู้
ขออนุญาตตั้งกล้องไว้เผื่อให้แฟนๆได้แบบฟินด้วยนะคะ
ครับผม <laughs> ครับ
ก็เรียกว่าแบบปีนี้ทุกอย่างบรรยากาศ
ครับปีนี้คือเราที่จริงเราอยู่ด้วยกันตลอดครับจะมี
อันนี้บอกพี่เฉยๆหรือขิงใครหรือว่ายังไง
เอ่ อขิงครับ <laughs> คือช่วงนี้ช่วงซีรีส์ on ด้วยครับช่วงวันนี้วันศุกร์ก็อสงไขยก็ on air อยู่ EP 6นั้นเราก็จะอยู่ด้วยกันใช่ครับผมคือช่วงนี้เราออกงานด้วยกันตลอดก็จะมีวันว่างแค่วันสองวันต่างคนก็ต่างได้ไปใช้ชีวิตกับครอบครัวเพราะของผมครอบครัวก็พ่อแม่ก็เจอตัวลูกยากเหมือนกันครับช่วง
เดี๋ยวเจอกันอีก
Event นี้พ่อแม่
เพราะว่าเราขโมยลูกเขามาอยู่ตรงนี้ไงเออ
ใช่ พ่อแม่เลยต้องขับรถจากนครสวรรค์มาหาผม
มาหาใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราไม่มีเวลาได้กลับไปหาครอบครัวเลยอย่างเงี้ย
แต่ซีรีส์คุณก็คือแบบปังมาก
ครับ อุ้ยขอบคุณมากครับตอนนี้กำลังเดินมาอยู่ EP ที่ 6 แล้วครับวันนี้นะครับคืนนี้ครับผมดูได้ทาง
วันนี้ EP เท่าไหร่ละคะ
ขึ้น EP 6 แล้วครับผมดูได้ทางช่อง Workpoint นะครับผมแล้วก็ดู Uncensored ได้ที่ iQIYI เลยครับคืนนี้เลยเดี๋ยวเรามีปั่นเทรนกันตอน3ทุ่มด้วยแล้วมี space ด้วย
อ่า ฝากเลยไหมคะฝากแฟนๆแบบว่าช่วยกันปั่น
ครับผม ใช่ครับ คืนนี้นะครับผมอสงไขย on air EP 6 แล้วนะครับผมก็เดินทางมาจะครึ่งเรื่องแล้ว เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยแล้วแถมวันนี้คุณใหญ่วิญญาณคุณใหญ่ต้องสู้กับหมอผีด้วยก็มาร่วมให้กำลังใจคุณใหญ่ว่าคุณใหญ่จะสามารถสู้หมอผีได้ไหมแล้วก็จะยังคงเก็บดวงวิญญาณไว้เพื่อที่จะทำให้น้องแก้วตากลับมาจำเขาได้อีกหรือเปล่าก็ต้องรอดูคืนนี้นะครับวันนี้เรามีเล่นแฮชแท็กกันด้วยประมาณ3 ทุ่มกว่าๆแล้วก็มีเล่น space ตอนเวลา3 ทุ่มครับไปดูได้ทางช่อง X ใน Interminable หรือว่า Idol Factory ได้เลยครับ
อ่ารอปั่นเทรนกันนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ ครับ ครับผม โอเคครับ ได้แล้วครับ ครับ ขอบคุณนะครับ